สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับพี่อาร์มและผมอีกเช่นเคย วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวเราให้พี่อาร์มลองเดาดีกว่าฮะ
โอ้คุณเลียวสัมผัสขนาดนี้ผมเดาว่าน่าจะต้องเกี่ยวกับหน้ายางแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของดอกยางดีไหมฮะ
อ่าได้เลยครับ
โอเคคำถามแรก ดอกยางมีหน้าที่ทำอะไรฮะ
ดอกยางนะครับเป็นส่วนเดียวที่สัมผัสพื้นถนนของรถยนต์นะครับ
อืม อืม
หน้าที่ของเขาอย่างแรกเลยหน้าที่ของการยึดเกาะพื้นถนนนะครับ
อืม
ส่วนที่สองถัดไปเรื่องของการบังคับเลี้ยวและการส่งถ่ายกำลังนะครับ
อืม แล้วก็คือเป็นมีหน้าที่ถ่ายแรงจากเครื่องยนต์ไปสู่ถนนทำให้ตัวรถเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปได้นะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ดอกยางมีกี่ประเภทครับ
ดอกยางหลักๆที่เราเห็นในบ้านเรานะครับ ส่วนใหญ่มีสองประเภทคือหนึ่งดอกสร้อยสองดอกบั้งหรือดอกก้อนนะครับผม
โอเคครับพี่อาร์มในส่วนของดอกสร้อยเนี่ยลักษณะเป็นไงครับ
นี่นะครับยางที่เราจับอยู่อย่างนี้ก็เป็นหนึ่งในประเภทของยางที่เป็นดอกสร้อยนะครับ character ของเขาก็คือร่องนะครับเป็นแนวตรงอย่างนี้นะครับ
อืม ก็คือเป็นแนวตรงไปรอบยางเลยใช่ไหมฮะแล้วในส่วนของดอกบ้างอะครับ
ใช่ครับผม ดอกบั้งเนี่ยก็จะต่างกันออกไปนะครับก็จะมีแนวขวางร่องเขาก็จะเป็นแนวขวางซะส่วนใหญ่นะครับ
ก็คือเป็นยางที่เป็นร่องบากๆขวากเหมือนก้อนสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อ่าคล้ายๆครับมันจะเป็นแนวบากมากกว่า
อืม
ซึ่ง character ของพวกนี้ครับเขาเป็น character ของดอกยางที่ให้แรงตะกุยสูง
อืม
นะครับก็จะเป็นจุดเด่นของดอกบั้งนะครับ
ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยดอกสร้อยเนี่ยเหมาะสำหรับใช้งานวิ่งหลังถนนทั่วไปใช่ไหมครับส่วนเป็นดอกบั้งหรือดอกก้อนเนี่ยเอาไว้สำหรับอ่างานที่ต้องการกำลังในการไต่อย่างเช่นขึ้นเขาลงเขาเงี้ยนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อเห็นในคู่มือของ Michelin นะครับที่เขาบอกว่าตัว ดอกบั้งหรือดอกก้อนเนี่ยต้องใส่แค่เพลาขับอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับด้วย character ของเขาเขาต้องการส่งเสริมเรื่องแรงตะกุยใช่ไหมครับพอเราไปใส่กับเพลาขับมันก็จะเสริมประโยชน์กันในเรื่องนี้นะครับ
แล้วถ้าเกิดผมใส่ใส่ผิดอ่ะผมเอาตัวดอกบั้งไปใส่เพลาตามหรือว่าเพลาบังคับเลี้ยวเงี้ยทำไงฮะ
อ่าเป็นคำถามที่ดีเลยครับถ้าดอกใหม่ๆเต็ม
ยางใหม่ๆ ดอกยางจะค่อนข้างสูง โอกาสความเสียหายจากการใช้งานผิดประเภทก็จะมีมากกว่า ทำให้การใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ
ทริคครับสำหรับยางที่เป็นดอกบั้งหรือดอกก้อนที่มันมีทิศทางครับเราสังเกตที่ด้านข้างของเขาได้นะครับ
อืม
พวกนี้เขาจะบอกทิศทางการหมุนของยางฉะนั้นเวลาเราใส่ยางกลุ่มพวกนี้ครับควรใส่ให้ถูกทิศทาง
อืม โอเคก็คือดอกบั้งเนี่ยบังคับนะช่วงแรกถ้าจะใช้ต้องใส่ถูกทิศทาง
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าเกินเขาเรียกว่าอะไร
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเราก็สามารถกลับด้านได้หรือเอาย้ายไปตำแหน่งอื่นๆได้นะครับ
จะใส่ เราสามารถกลับด้านได้ อืมโอเคครับแต่ถ้าเป็นส่วนของดอกสร้อยเนี่ยคือเราใส่ได้ทุกเพลาถูกไหมครับ
ถูกต้องครับแล้วก็จะมียางอีกหนึ่งประเภทในท้องตลาดนะครับก็คือดอกผสม
อืม
จะเป็นลักษณะของการนำจุดเด่นของทั้งสองอันนะครับมาผสมกันก็จะเป็นอีกหนึ่งดอกยางที่เราจะเห็นได้ในท้องตลาดเหมือนกันครับ
อืม อืมโอเคครับในเมื่อร่องนี้มันมีหน้าที่รีดน้ำเนี่ยทำไมผู้ผลิตยางรถยนต์ไม่ผลิตตัวร่องนี้ให้มันใหญ่ๆครับจะได้รีดน้ำได้ดี
ครับร่องนี้มันมีความสัมพันธ์กับตัว เนื้อยางหน้ายางที่สัมผัสกับพื้นถนนนะครับในกรณีที่ร่องมันใหญ่เกินไปมันอาจจะไปทำให้พื้นที่ของดอกยางเนี่ยมันลดลงนะครับเมื่อตรงนี้ลดลงแล้วอะการสัมผัสกับพื้นถนนการยึดเกาะถนนมันก็จะลดลงตามไปด้วย
อ๋อเข้าใจแล้วครับแล้วหนวดยางที่มีอยู่เต็มยุบยับหน้ายางไปหมดเลยเนี่ยครับมันมีหน้าที่ทำอะไรฮะ
จริงๆนะครับหนวดยางเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดจากกระบวนการผลิตเมื่อเราผลิตยางนะขั้นตอนอบยางเนี่ยยางตัวนี้ที่ถูกดันออกมานะครับคือยางส่วนเกินที่ทำให้ หน้าเนื้อยางเนี่ยสามารถหล่อออกมาได้เต็มพื้นที่นะครับ
พูดง่ายว่าไม่ได้มีหน้าที่ทำอะไร แล้วก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการใช้งานถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคอ่ะคราวนี้เมื่อกี้ยามบอกว่าเกิดจากกระบวนการผลิตใช่ไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดไปเองถูกไหมครับ
ใช่ครับ เมื่อเวลาเราใช้งานไปที่หน้ายางนะครับ มันจะมีการขัดถูกับพื้นเกิดขึ้น ตัวนี้ก็จะถูกขัดออกไปในอนาคตเองครับ
ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมวิธีการดูยางใหม่แบบหนึ่งเลยเนี่ยคือเราดูที่ตัวหนวดยาง
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับ หลาย ๆ ครั้งที่เราเห็นหนวดยางเนี่ย ยางเส้นนั้นอาจจะยังไม่ผ่านการใช้งานมา
สุดท้ายนะครับมีคำถามจากทางบ้านบ้านไหนก็ไม่รู้ ก็ถามมาว่า ถ้าหินติดร่องยางอะครับ ต้องแคะออกไหม
อ่ะมีคำถามที่ดีเลยนะครับ อันนี้ให้นึกถึงภาพความเป็นจริงนะครับ กรณีที่หินติดยางเนี่ย
ในสภาวะทั่วไป ยางจะมีความทนทานต่อการบาดตำอยู่ระดับหนึ่ง แต่หากหินมีความคมและเกิดการกดอยู่ที่จุดเดิมซ้ำๆเป็นระยะเวลานาน ก็อาจทำให้ยางเกิดความเสียหายได้ ประสิทธิภาพของการรีดน้ำของยางลดลง แนะนำให้นำหินออกครับ
เดี๋ยวสรุปสั้นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของตัวดอกยางแล้วดอกยางก็มีหน้าที่ในการยึดเกาะและส่งถ่ายกำลังเครื่องยนต์ไปสู่พื้นถนนทำให้รถเคลื่อนที่ไปได้นะครับส่วนร่องยางมีหน้าที่ไว้รีดน้ำนะครับส่วนหนวดยางเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโอเคก็คิดว่าครบถ้วนนะพี่อาร์ม อี พี ต่อไปจะพูดถึงเรื่องอะไรติดตามชมกันครับสวัสดีครับ
ครับ